กระสือเป็นผีที่สิงสู่อยู่ในผู้หญิงซึ่งจะสิงสู่อยู่ในหญิงแก่ชราสูงอายุชอบรับประทานของสดของคาว มักจะออกหากินตอนกลางคืนไปแต่หัวกับตับไตไส้พุง ส่วนร่างกายจะทิ้งไว้ที่บ้าน เวลาไปจะเห็นเป็นดวงไฟโตๆมีสีแดงสีเขียว ส่วนมากจะเห็นเป็นสีเขียวเรืองแสงวามวามโดยจะเริ่มออกหากินตั้งแต่เวลาหัวค่ำไปจนถึงเที่ยงคืน และจะกลับเข้าร่างในเวลาใกล้รุ่งสาง เวลากลางวันจะมีลักษณะเหมือนคนทั่วไป แต่จะมีพฤติกรรมแปลกๆ เช่น ไม่ชอบสบตาคนเงียบๆ ไม่พูดจากับใครชอบเก็บตัวอยู่คนเดียว บ้างก็ไม่ชอบแสงสว่างก็มี ผู้ที่เป็นกระสือนั้นมักจะเป็นผู้ที่บูชาไสยศาสตร์มนต์ดำเดรัจฉาน วิชา แต่ทำผิดข้อห้าม จนกลายเป็นกระสือไปในที่สุด ปกติแล้วกระสือจะไม่ทำร้ายคนว่ากันว่าเมื่อกระสือออกหากินเวลากลางคืน และเมื่อพบกับคนก็จะลอยหนีหายไป ถ้าหากคนทำให้กระสือเกิดความไม่พอใจโกรธกระสือก็จะมีความคาดแค้น อาฆาต เมื่อกระสือได้ชำระความแค้นกับคนนั้นๆแล้วก็อยู่ที่ว่าจะบาดเจ็บแค่ไหนหรือจะถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็ได้ ใครคลอดลูกมาใหม่ๆ กลิ่นสดคาวของเลือดจะชักนำให้ผีกระสือมากินตับไตไส้พุงของผู้หญิงคนนั้นที่คลอดลูกหรือว่ากินเด็กทารกคนนั้นนั่นเอง เหตุนี้ชาวบ้านจึงมักนำเอาหนามพุทรามาไว้ที่ใต้ถุนเรือน ตรงที่มีร่องมีรูเพื่อป้องกันมิให้กระสือเข้ามา เชื่อกันว่ากระสือกลัวหนามเกี่ยวไส้ นอกจากของสดคาวแล้วกระสือยังชอบรับประทานของโสโครก เช่น อุจจาระเป็นต้นเมื่อรับประทานแล้ว เห็นผ้าของใครตากทิ้งค้างคืนไว้ก็จะเข้าไปเช็ดปาก ผ้านั้นก็จะเป็นรอยเปื้อนดวงดวง ถ้าเอาผ้านั้นไปต้มกระสือก็จะรู้สึกเจ็บปวดไปทั้งร่างกายแล้วก็แสบร้อนปากจนทนไม่ไหว จนต้องมาร้องขอไม่ให้ต้มต่อไป กระสือนั้นเมื่อเจ็บจวนจะตายก็ไม่ตายเด็ดขาด และจะต้องคายน้ำลายของตนเอง ถ่ายเข้าปากลูกหลานใครสักคนไว้ ให้สืบเป็นทายาทกระสือต่อก่อน ตนจึงจะตายได้โดยไม่ต้องทุกข์ทรมานอีกต่อไป